สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ มาถึงคลิปที่ 10 นะฮะของวันอาทิตย์ 29 กันยายนวันนี้นะครับผมนะก็ขออนุญาตนำภาพความประทับใจนะตลอด นะช่วงที่มีการรำ แก้บนให้กับแม่ล่านะครับผมนะโดยนางรำจาก 5 หมู่บ้านนะฮะรวมยูทูบเบอร์ 99 นางรำนะครับผม นะนอกจากจะมีบายสี นะพญานาคถวายองค์ปู่นะโดยนะ FC แม่ล่าแล้วนะครับผมก็ยังมี นะบายสีที่ป้าตั้งใจนำมาถวายองค์ปู่ด้วยนะครับ ก็นะน่าจะนะเป็นการขอพรนะให้กับลุงนะครับ ให้ นะ FC TP ทั่วโลกเนาะนะ ในการนะรำครั้งยิ่งใหญ่ในวันนี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ นะเป็นภาพนะเบื้องหลังนะของการจัดแถวนะฮะกว่าจะได้ภาพหรือว่าตำแหน่งนะของการยืนรำที่สวยงามนะ พี่เสือนี่ก็ต้องนะมีการนะพูดคุยนะฮะแล้วก็จัดระเบียบนะนางรำนะให้เป็น9แถวช่องไฟนะในนะระดับลึกนะฮะส่วนแนวขวางก็11นางรำนะเมื่อ9คูณ11แล้วภาพออกมาจึงสวยงามเป็นแถวเรียบร้อยดีมากนะครับ ทั้งหมดก็99นางรำนะฮะ หลายท่านคงจะได้เห็นมุมนะหลายๆ นะด้านนะฮะจากกล้องนะจากคลิปของป้าแตนเนาะนะครับผมนะส่วนพวกเรานั้น กล้องอาจจะเห็นแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับก็ขอขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมคลิปนี้ให้กำลังใจนะฮะ อย่าลืมฝากชมคลิปอื่นย้อนหลังแล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวดูกล้อง
เดี๋ยวตอนลงไปเอาลงไปด้วยจะไปยกผลไม้
ค่อยเอาลงไปเลยเหรอ
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทาง
ไม่มีใครยก
ยาก
ไม่คิดค่ะ
แสงสว่างได้ผู้นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่จ๋า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบ ลงถิ่นดินนี้ บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ผู้นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธา ลูกจึงมาหา ปู่
เสือถ่ายไหม
เดียว ลืมเบิดละไหน
การจัดแถวนี้นะฮะก็ พี่เสือก็ได้ กำหนด ทั้งหมด 9 แถว แถวละ 11 คนเต็มหน้ากระดาน
ทำไมกล้องเขาชัดจังเลยวะเนี่ยทำไมกล้องเรามันไม่ชัดเลยมันอะไร สงสัยรำเสร็จฝนจะเทแล้วเราอบอ้าวเหลือเกิน จะผ่าได้รำซะก่อน
น้ำมนต์น้ำมนต์ น้ำมนต์ น้ำมนต์น้ำมนต์อยู่ตรงนี้ให้ย่าอยู่ฝั่งโน้น น้ำมนต์อยู่แถวนี้ แล้วให้ย่าอยู่ตรงหน้าป้าเทบ้าน โอเคสวยสวย
ทุกคนที่อยู่ในนี้น้ำมนต์สูงกว่าเพื่อนเลย หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ ขอให้แม่ล่าสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ ด้านการงานการเงินก็ขอให้แม่ล่าโชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังค่ะ
เงินล้านก็คืนมา
ย้อนภาพตอนเด็กเหรอ
อืม
ไม่ย้อนภาพไปตอน นู่นกูก่อนแล้วตอนเด็ก
โอ้ป้าขยิงเลยเอ้ย
ฝนหยุดคุณผู้ชมเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์สุดๆเลย
ถ่ายภาพตั้งให้ป้าหน่อย ถ่ายกันน้ำมนต์สักหน่อยสิ
ไม่ได้ถ่ายด้วยกันนานแล้วนะ
เออให้ถ่ายกันนานแล้ว
ย้อนภาพตอนเด็กเหรอ
เข้าสวนเด็กแต่ก่อนเข้าสวนเด็ก
ย้อนภาพตอนเป็นเด็ก
ย้อนภาพไปตอน นู่นกูก่อนแล้วตอนเด็ก
ก่อนเลย มา สู้ๆนะลูก ฮะ แม่ก็มีคลิปลงคลิปเรา
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
น้ำมนต์บอกว่าเอาก็แม่